ไปเจอร้านส้มตำยำแซ่บน้ำปลาร้านัวแบบซดได้มาค่ะทุกคนร้านนี้นะคะ พวกยำตำถาดยักษ์เขาแค่ 399 ให้เครื่องแน่นมาก แล้วน้ำปลาร้าคือให้มาแบบข้นคักสะใจเลยค่ะ ร้านนี้นะคะ ชื่อว่าร้านยำแหลกปลาแดกเลิศแพมมาที่สาขาสายไหม ตั้งอยู่ตรงข้ามซอยเพิ่มสิน 60 ถนนเพิ่มสินแขวงสายไหมค่ะ ขับรถมาเลียบซ้ายมือนะคะเลี้ยวซ้ายเข้าลานจอดหลังร้านได้เลย ส่วนเมนูแรกที่สั่งนะคะ ตัวเนี้ยเป็นยำถาดยักษ์ค่ะทุกคน ชื่อว่ายำแหลกรวมเวอร์ปลาร้าถาดละ 399 บาท ซึ่งเครื่องในถาดนี้นะคะ ก็มีปูหมึกกุ้งหอยแครงไข่ปู และข้างใต้จานนะคะ นั่นไม่ใช่ก้านคะน้านะคะ แต่เป็นมะม่วงเดือน 9 ค่ะ แล้วก็ข้าวโพดหวาน ซึ่งมะม่วงเขานะคะ สับมาชิ้นใหญ่มากๆ และข้างบนเขาก็โรยเป็นไข่ปูปลากรอบแล้วก็ถั่วลิสงให้ ส่วนน้ำปลาร้าที่เขาให้มานะคะ คือแน่นจานมากค่ะทุกคน เวลากินแนะนำให้คลุกให้มะม่วงกับข้าวโพดผสมกับน้ำยำแล้วก็เครื่องต่างๆก่อนนะคะ ซึ่งพวกของทะเลนะคะทำออกมาให้กินสะดวกค่ะ อย่างปูก็คือสับมาให้ แล้วเนื้อปูเขาสดหวานนะคะ ไม่ฝ่อไม่มีกลิ่นเหม็นคาวค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าตามะม่วงนะคะ ทุกคนให้ดูขนาดคือมันมาเป็นแท่งอะค่ะ เกือบเท่าเฟรนช์ฟรายนะไม่ได้มาเป็นฝอยๆสับๆ ส่วนข้าวโพดนะคะ ก็คือฝานมาเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเคี้ยวได้สะใจสุดๆ แล้วน้ำยำในจานนะคะแพรเห็นบางคนห่อกลับบ้านด้วยค่ะร้านเขาห่อให้ด้วยนะคะ เอาไปคลุกยำต่อยังได้เลยค่ะ แนะนำให้จัดมากินคู่กับหนังไก่ทอดค่ะ ของร้านเนี้ยเขาจะทอดใหม่นะคะ หนังไก่ทอดแบบกรอบฟูจานละ 50 ที่สำคัญนะคะ รสชาติไม่เค็มมากกินคู่กับน้ำปลาร้าคือเข้ากันสุดๆเลยค่ะ